สำหรับเมื่อวานนี้นะครับเราก็ประเมินสถานการณ์การผลิตการตลาดเราเริ่มต้นจากในส่วนของเงาะในส่วนของลำไยแล้วก็มาตามด้วยเรื่องของกล้วยไข่คือ3พืชเศรษฐกิจนี้ก็เป็นพืชที่มีผลสืบเนื่องเชื่อมโยงกันพอมาถึงกล้วยไข่นั้นก็คือต้องมาต่อในเรื่องของมังคุดเพราะอะไรสถานการณ์ของมังคุด ในปีการผลิตนี้ค่อนข้างจะมีปริมาณที่มากและก็ออกพร้อมกันนั่นหมายความว่ากำลังการซื้อก็จะมี เพียงพอก็จะทำให้รถที่มาซื้อสินค้านั้นหันมาซื้อมังคุดแต่กลับไม่ไปซื้อในส่วนของกล้วยไข่ที่เป็นกล้วยอ้วน สถานะก็เลยจบอยู่ในช่วงตรงนี้เรามาฟังต่อในเรื่องของมังคุดกันต่อเลยครับก็เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าผลกระทบของกล้วยไข่เนี่ยมันจะมาจาก มังคุดที่เป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันเพราะนั้นเรามาดูเรื่องของสถานการณ์มังคุดครับ มังคุดนั้นเราเริ่มเห็นดอกมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน แล้วก็ถือว่ามังคุดนั้นออกดอกอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนในเดือนธันวาคม ก็เท่ากับว่าในส่วนของมังคุดรุ่นธรรมชาติที่มีจำนวนมาก คำว่าจำนวนมากเนี่ยผมประเมินไว้ว่าจะมีประมาณสัก 30% ของพื้นที่แล้วก็ออกดอก ทั้งมีทั้งดกทั้งไม่ดกทั้งพอดีแต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นธรรมชาติชุดใหญ่ ซึ่งก็จะเก็บเกี่ยวในตารางแต่ปลายมีนาคมเป็นต้นไปคือจริงๆเนี่ยมันมีก่อนนี้นะครับอย่างเช่นทางหนองบอนทางบ่อไร่ซึ่งผมจะไม่พูดถึง เราจะพูดถึงรุ่นธรรมชาติชุดใหญ่ คือบานตลอดเดือนธันวาคม นั่นหมายความว่ามังคุดชุดนี้ก็จะเก็บเกี่ยวในเดือนเมษายนตลอดทั้งเดือน ในตลอดเดือนเมษายนตรงนี้เนี่ยขณะนี้ ถ้าเราจะพูดถึงขนาดของผลก็โตขึ้นมานะครับเป็นขนาดเหรียญ10แล้ว ประการต่อมา รุ่นนี้ล่ะในรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่อาจจะมีทั้งสองส่วนคือ สวนที่ออกในปริมาณที่ไม่มากแล้วแตกใบอ่อนก็จะได้มังคุดที่คุณภาพก็จะเป็นเพื่อการส่งออก ส่วนกรณีที่ดกมากจนกระทั่งมีผลขนาดเล็กอันนี้ก็จะกลายเป็นตลาดภายในประเทศ ซึ่งตลอดเดือนเมษายนสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเราก็คงตอบยากครับ แต่เท่าที่ว่าเนื่องจากปริมาณชุดนี้เนี่ยถ้าถามว่าปริมาณล้นตลาดไหมก็ไม่น่าที่จะล้นตลาดไปทั้งต่างประเทศทั้งภายในประเทศแต่ปัญหามันมีอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือ เรื่องของแรงงานการเก็บเกี่ยวกับแรงงานการคัดแยก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะให้ความร่วมมือกันก็คือพี่น้องชาวสวนอาจจะต้องทำการเก็บเกี่ยวแล้วก็คัดแยก ถ้าอย่างนี้ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งว่าส่วนหนึ่งเพื่อการส่งออกส่วนหนึ่งเพื่อการขายเป็นมังคุดเท ผลผลิตเหล่านี้ก็จะกลายเป็นกระจายออกไปได้เร็วขึ้น มีหลายท่านถามครับว่าแล้วราคาประมาณเท่าไหร่มันตอบไม่ได้ครับเรื่องนี้เป็นการชี้นำด้วยเป็นการคาดการณ์อย่าดังแต่เราพอจะเห็นข้อมูลได้ก็คือ เป็นชุดที่มีปริมาณมาก แล้วก็มีทั้งขนาดเล็กก็มากผลโตก็มาก มาดูรุ่นต่อมาครับขณะนี้กำลังบานชุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นชุดที่น้อยลงอย่างมากทีเดียว ชุดที่กำลังบานนี้ก็คือกลายเป็นชุดลอยต่อ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของท่านที่มีมังคุดที่กำลังบานอยู่ชุดนี้ก็เริ่มเห็นความแตกต่างคือจะเก็บอยู่ช่วงประมาณปลายพฤษภา สถานการณ์ราคาก็จะดีขึ้น ราคาจากที่ซื้อยาก คัดมากก็จะไม่มี ราคาที่เคยแข็งตัวอ่อนตัวลงหรือแข็งตัวอยู่ก็จะปรับตัวขึ้นสำหรับมังคุดชุดที่กำลังบาน และสถานการณ์ก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากที่ขณะนี้มังคุดที่ออกมาเป็นเม็ดเป็นดอกกำลังออกกำลังพนมมือหรือบางครั้งหลุดออกมาเป็นเม็ดเลยซึ่งชุดนี้จะเป็นชุดที่เก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมิถุนายน ประเด็นของชุดเดือนมิถุนายนนี้ หลายท่านนะครับ ที่มีผลผลิตชุดแรกก็ไปบอกผลผลิตชุดหลังไม่ดีเดี๋ยวมันจะต้องเป็นเนื้อแก้วยางไหลเพราะมันเดือนมิถุนาฝนมันตกซึ่งก็อาจจะจริงและอาจจะไม่จริง ผมจะต้องตอบในหลักการทางวิชาการเหมือนกัน แต่อยากให้ทราบว่า สถานการณ์ของ เป็นเม็ดเป็นดอกหรือเป็นชุดบานเนี่ยเป็นชุดขาขึ้นเป็นชุดที่ตลาดกำลังต้องการเพิ่มขึ้นราคาก็เพิ่มขึ้น อย่างกรณีเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับที่ผมได้แสดงให้เห็นว่าทางมังคุดทางนครศรีธรรมราชนะครับจากแฟนรายการของเราก็บอกว่าขายมังคุดอยู่ที่กิโลละ150 บาท สถานการณ์ของมังคุดในช่วงนี้ปลายฤดูก็น่าจะติด100 บาทขึ้นไป เราก็คาดการณ์ว่าอย่างนั้นเพราะว่าปริมาณการส่งออกยังชอนลับอยู่เนื่องจากมังคุดออกมารุ่นธรรมชาติรุ่นหนึ่งหลังจากนั้นก็หายไปเลยหายไปก็มีรุ่นตามมาเล็กน้อยคือรุ่นที่กำลังบานและรุ่นที่กำลังเป็นดอก อยากจะให้ท่าน เข้าใจนะครับว่าวันนี้วันที่31มกราคมเรายังมีระยะเวลานะครับที่จะ พร่ำเอาชุดนี้ให้ออกดอกต่อให้ได้ ให้เขาออกดอกให้ได้อย่างน้อยเราไปเก็บเกี่ยวถึงมิถุนาทั้งเดือนแล้วก็กรกฎาต้นเดือนเราก็จะมีรายได้ที่สูงขึ้นจากมังคุดของเรา ประเด็นในเรื่องของการส่งเสริมการออกดอกณวันนี้ น้ำเป็นตัวลำดับสำคัญที่หนึ่งการส่งน้ำการกระทุ้งน้ำหรือการให้น้ำ เป็นการให้เพื่อให้ยอดนั้นเคลื่อนตัวส่วนกรณีการพ่นปัจจัยที่จะคุมให้เป็นดอกก็มีโพแทสเซียมไนเตรตมีสาหร่ายมี amino acid มีอะโทนิก ยังคงต้องใช้อยู่เพื่อที่จะให้ตาที่เคลื่อนเป็นดอก ลงทุนตอนนี้ยังคุ้มครับถามว่าจริงหรือไม่ จริงหรือไม่จริงผมก็ต้องเรียนว่านี่คือหลักการและเราก็ปฏิบัติอยู่และก็ยังได้ผลอยู่อย่างกรณีแปลงวิจัยของมังคุดเจียไตก็ยังออกดอกอยู่อย่างต่อเนื่อง ทีนี้ก็ต้องมาดูต่อครับว่าเอาถ้าอย่างนั้น ในส่วนของกรณีที่มีหลายคนบอกว่า มังคุดที่ออกดอกตอนนี้มันจะเสียหาย เพราะว่ามันจะเป็นเนื้อแก้วยางไหล ผลแตก ยางตกในไส้เหลืองให้อธิบายตรงนี้ว่า กรณีผลแตกเป็นผลที่ได้เกิดขึ้นจากการแคระแกนจากการขาดน้ำจากการขาดสารอาหาร ทำให้ผลในระยะพัฒนาในเนี่ย ไม่พัฒนาครั้นพอถึงในระยะสร้างเนื้อ เขามีอัตราการขยายเนื้ออย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นจะไม่เป็นกับมังคุดรุ่น ที่เป็นกำลังออกดอกแต่จะไปเกิดกับมังคุดที่เป็นผลแล้วในขณะนี้สำหรับแปลงที่ให้น้ำน้อยดูแลไม่ดีจัดการไม่ดีจะเป็นผลแตกขวางลูกเพราะฉะนั้นกรณีนี้หมดไปไม่ใช่ กรณีที่สองครับอาการตกในยางไหลไส้เหลือง เป็นกรณีที่ในหลักทางวิชาการเขาได้ระบุไว้ว่ามันเป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติ เขายอมได้ 10% มีบางหน่วยราชการกับแหล่งบางแหล่งครับที่ไปโฆษณาแล้วก็เหมือนกับทำร้ายตัวเองก็คือทุกลูก 100% ไม่เป็นไม่มีอาการเนื้อแก้วยางไหลมันเป็นไปไม่ได้ครับนี่คือเรื่องของธรรมชาติเราก็ต้องให้เขารู้จักธรรมชาติเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าจากการศึกษาวิจัยเราพบว่าอาการดังกล่าวนั้น จะไม่เกิดกับมังคุดในต้นที่สมบูรณ์ และจะไม่เกิดกับในกรณีของมังคุดรุ่นแรก แต่ถ้าเป็นมังคุดรุ่นหลังอย่างเช่นมีรุ่นใหญ่อยู่ข้างหน้าเก็บเกี่ยวไปแล้วรุ่นหลังมักจะเป็นอันนี้ใช่ครับเพราะความสมบูรณ์หมดไปดังนั้นเราก็เชื่อว่าสถานะตรงนี้ บริษัทส่งออกหรือผู้รวบรวมเขาก็รับได้ที่ประมาณ 10% หรือ 12% 13% โดยประมาณซึ่งถ้าหากว่าเราการบริหารการจัดการดูแลที่ดีเราก็จะผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปได้ อย่าลืมนะครับว่าปีนี้ปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาเมษา นั่นก็คืออาการมังคุดตูดจีบหรือมังคุดก้นจีบ ยิ่งถ้าหากว่าเป็นมังคุดตูดจีบหรือก้นจีบแล้วก็จะกลายเป็นมังคุดเทเป็นตลาดภายในประเทศอันนี้น่ากลัวกว่า อาการยางไหลไส้เหลืองหรืออาการเนื้อแก้วซะอีก ฝากไว้เป็นมุมมองสำคัญเลยนะครับว่าท่านที่มีมังคุดรุ่นนี้รุ่นใหญ่ การพรางแสงการเอาวัสดุคลุมไม่ใช่คลุมในโคนนะครับคลุมรอบๆนอกทรงพุ่มการเพิ่มรัศมีน้ำการเติมปุ๋ยอินทรีย์การเติมธาตุอาหารการให้น้ำมีความชื้นการให้ธาตุแคลเซียม จะเป็นตัวสำคัญที่ช่วยได้ ถ้าหากว่ามันเริ่มมีอาการตูดจีบการพ่นน้ำหรือจับมังคุดอาบน้ำเป็นวิธีแก้วิธีสุดท้ายที่ดีที่สุดและก็ได้ผลที่สุด สรุปในตอนท้ายเลยนะครับว่ามังคุดรุ่นใหญ่รุ่นแรกก็จะเก็บเกี่ยว อยู่ในช่วงของปลายมีนาก็ไม่มีปัญหาใดๆแล้วมารุ่นใหญ่ธรรมชาติก็จะเก็บในเดือนเมษาตลอดทั้งเดือนถือเป็นรุ่นใหญ่ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นมังคุดรุ่นต่อมาคือมีปริมาณน้อยลง ที่จะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนพฤษภาอย่างรุ่นที่กำลังบานวันนี้นะครับก็คือ เราก็นับไป3เดือนครับ กุมภามีนาเมษาเริ่มต้นเดือนพฤษภาคมซึ่งก็เริ่มน้อยราคาก็เริ่มจะปรับดีขึ้นแต่ผมก็ตีไปให้ถึง10พฤษภาหลังจากนั้นราคาก็จะขึ้นตลอดใครมีรุ่นหลังก็ ดูแลได้รับเม็ดเงินที่เรียกว่า เป็นผลที่เรามีความประสบความสำเร็จตรงที่ว่าเมื่อสินค้าเข้าสู่ตลาดน้อยราคาความต้องการสูงราคาก็ปรับตัวสูงขึ้น จากในส่วนของมังคุดมาดูกันในเรื่องของทุเรียนซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญและเป็นตัวหลักนะครับมังคุดเป็นราชินีแห่งผลไม้ทุเรียนเป็นราชาแห่งผลไม้ ขณะนี้ราคาทุเรียนที่ทางอยู่ทางภาคใต้นะครับก็อยู่ในระดับราคาประมาณ120บาท130บาทเหมา แต่ว่าตัดดำตัดเน่าตัดหนอนออกนะครับไม่ใช่เหมาทั้งหมด บ้านเราเองราคากระดุมที่มีการเหมาไปแล้วก็130บาทต่อกิโลกรัม อันนี้คือกลุ่มที่ประสบความสำเร็จในด้านของการทำสาร อย่างราคาของหมอนทองในบ้านเราที่จะไปช้อนรับก็น่าจะใกล้เคียงกับทางภาคใต้ซึ่งเป็นราคาขณะนี้เพราะว่าปริมาณความต้องการนั้นเป็นการเพื่อการส่งออกก็เรียนนะครับว่ามังคุดสำหรับกลุ่มทำสารราคาก็อยู่ในระดับเกิน100 บาทขึ้นไป ทั้งกระดุมทั้งหมอน เสร็จแล้วเรามาดูรุ่นต่อมาครับรุ่นต่อมาก็จะเป็นรุ่นที่โตอยู่ประมาณ1กิโล สถานะราคาตรงนี้ก็ยังปรับตัวดียังแข็งแรงอยู่นะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นสำหรับท่านที่มังคุด1กิโล2กิโลก็ประสบความสำเร็จก็ขอให้ดูแลกันไปอย่างดีแต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องดูทั้งด้านคุณภาพขนาดน้ำหนักนะครับ นั่นคือสิ่งที่สรุปได้ เพราะสถานการณ์ในปีที่ผ่านมากับปีนี้ก็ไม่ต่างกันสำหรับกลุ่มผู้ทำสาร ทีนี้มาดูกลุ่มธรรมชาติในธรรมชาติขณะนี้เนี่ยมันก็จะเป็นผลแฝงอยู่3รุ่นซ้อนๆกัน คำว่าธรรมชาติก็คือบานมาตั้งแต่เดือนธันวา นะครับไปปลายแล้วก็เดือนมกราคม ซึ่งตอนนี้ ก็ถือว่ายังมีหลงบานๆอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว หมดไปเรียบร้อย เป็นรุ่นใหญ่ ในรุ่นใหญ่นี้ก็จะมีเป็นทั้งหมด3รุ่นนะครับเป็นรุ่นโตก็ประมาณสักแก้วหรือขนาดไข่ห่าน แล้วก็รองลงมาก็เป็นขนาดไข่ไก่รองลงมาขนาดลูกหมากหรือหมากไข่นกกระทาไข่ลูกหมาก ทั้ง3รุ่นนี้ซ้อนกันอยู่ คำว่าซ้อนกันอยู่ก็คือเวลาที่ผู้ซื้อเนี่ย ผู้ซื้อนั้นเขาก็จะดูว่าแต่ละรุ่นจะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่เขาไม่ดูหรอกครับว่ามันจะเป็นกี่รุ่นแต่เขาดูรุ่นที่เขาจะเก็บเกี่ยวได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในสวนของท่านมีรุ่นใดรุ่นหนึ่งที่จะเก็บเกี่ยวได้ก็ต้องแยกรุ่นนั้นออกมาอย่าลืมนะครับเวลาค้ำโยงก็แยกเม็ดแยกสีเชือกออกไป ประเด็นก็คืออยากจะอธิบายว่าในรุ่นธรรมชาติที่บานมานั้นตั้งแต่ธันวานะครับมันก็จะกลายเป็น3รุ่นซ้อนการเก็บเกี่ยวก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ1เดือนโดยประมาณ สิ่งที่เราได้ให้สาระเป็นข้อมูลไว้ว่าถ้าเราปล่อยให้เขาพัฒนา มันก็มีทางเลือกอยู่3แนวทาง ใครที่บานเร็วรุ่นแรกก็ต้องหนีตัวขึ้นมา ทำเป็นทุเรียนให้ตัดเร็วเก็บเกี่ยวเร็ว ใครที่บานอยู่ตรงกลางเป็นรุ่นใหญ่ซึ่งกับขนาดนี้นะครับยังเป็นรุ่นขนาดไข่ไก่หรือเล็กลงมาเป็นลูกหมากรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ หรือโตขึ้นมาอีกนิดหน่อยจากไข่นกกระทาขึ้นมา รุ่นนี้ก็ต้องไปทำในลักษณะทำขนาดทำน้ำหนัก ส่วนใครที่มีรุ่นเพิ่งจะผ่านการบานคือส่วนใหญ่แล้วเป็น รุ่นไข่นกกระทาหรือหมากรุ่นนี้ก็ยังสามารถที่จะปรับฉีกแนวทางเป็นการทำในลักษณะไว้ผลให้มากแล้วก็สร้างคุณภาพใบคือดึงให้แตกใบอ่อนแล้วก็ทวงไปจนกระทั่งมีอายุ138วัน แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวกันอยู่ในช่วงหลังจากวันที่20พฤษภาคมไป ไม่ลืมนะครับว่าเทคนิคเหล่านี้ สามารถดำเนินการได้ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนระยะเวลาออกไปได้อย่างน้อย20วันขึ้นไป ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่าดอกบานพร้อมกันมิใช่จะมีความหมายว่าเก็บเกี่ยวพร้อมกัน ใครก็ตามครับที่ออกกฎหมายว่าออกดอกพร้อมกันถ้าใครเก็บเกี่ยวก่อนนี้ถือว่าทำทุเรียนอ่อนคนนั้นถือว่ายังไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจนะครับกับทุเรียนพอแล้วไปใช้กฎหมายบางครั้งมันก็ผิดพลาด จะกำหนดวันไม่ได้ครับมันต้องกำหนดที่คุณภาพตามหลักการที่เขาได้ระบุไว้ทางวิชาการก็คือเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งอย่างนี้ถูกต้อง ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วว่า ใน3รุ่นแฝงนี้ เรายังคงสามารถที่จะ ก่อให้เกิดรายได้แต่ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวก็คือ1เดือนเต็มเดือนเมษายนทั้งเดือนเหมือนกับมังคุดทุกประการ ส่วนกรณีท่านที่ยังมีมังคุดทุเรียนที่กำลังเริ่มบาน แล้วก็กำลังอยู่ในระยะมะเขือพวง รุ่นนี้ก็เท่ากับว่าเป็นรุ่นหลัง ในกรณีรุ่นหลังก็คือรุ่นขณะนี้มีมะเขือพวงอ่อนมีมะเขือพวงแก่ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นหลังเพราะฉะนั้นท่านที่มีรุ่นนี้ก็สบายใจได้นะครับ คือมีบางท่านเนี่ยได้โทรศัพท์มาหรือสอบถามมาว่า ในส่วนของสองรุ่นในต้นเดียวกันปรากฏว่าไอ้รุ่นบานเนี่ยมันไม่ค่อยจะติดผมก็ถามกลับไปว่าแล้วรุ่นที่มีอยู่ในต้นเนี่ยมันมีไหมมีมันกำลังเป็นดอกนั่นแหละครับคือรุ่นที่จะได้เม็ดเงินมากที่สุดนะครับก็ฝากไว้เป็นประเด็นหนึ่งว่าในการที่เราจะมองพฤติกรรมของทุเรียนนั้น เราก็ต้องมองทั้งในด้านการผลิตกับการตลาด อย่างกรณีของ ทุเรียนในปีการผลิตนี้ซึ่งก็ได้อธิบายไว้ว่า กระแสการบริโภคยังดีอยู่ ยังมีกระแสการนิยมในการบริโภคสูง เพราะฉะนั้นในด้านของกระบวนการส่งออก อยู่ที่ศักยภาพและความสามารถของกลุ่มธุรกิจเพื่อการส่งออก แต่ว่า ในกรณีถ้าจะเกิดเหตุขัดข้องน่าจะเป็นเรื่องของตัวระเบียบกฎหมาย เรื่องนี้ มีการออกข่าวมาแล้วนะครับส่วนหนึ่งแต่ผมจะไม่พูด คือยังไม่มีอะไรที่เป็นแหล่งยืนยันที่ชัดเจนว่าเรา จะไม่สามารถส่งออกได้ไม่ใช่นะครับธุรกิจยังมีเวลาสำหรับการแก้ไขแต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ท่านต้องให้ความร่วมมือกันก็คือเรื่องของการเก็บเกี่ยวอย่างเป็นระบบ การดูแลด้านคุณภาพ ประการที่สำคัญนั้นก็คือเรื่องของการใช้ปัจจัยที่เป็นเรื่องของสารเคมีเราคงต้องมีการควบคุมมีการระมัดระวัง อย่างน้อยให้หยุดเกิน20วันขึ้นไปก่อนการเก็บเกี่ยว ตรงนี้เป็นหลักการที่เรานำมาใช้ได้ สรุปก็คือว่ากรณีของสถานการณ์ราคาทุเรียนจะซื้อง่ายขายคล่องจะไม่มีการต่อรองมากจะ สามารถปรับราคาขึ้นก็คือเริ่มชุดที่กำลังบานอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นต้นไปในรุ่นหลังเราก็จะได้รับส่วนต่างราคาตรงนี้อย่างแน่นอนด้านของการตลาดนะครับ การตลาดนั้นในปีการผลิตนี้ผมก็ได้เรียนไว้ส่วนหนึ่งว่าการตลาดนั้นจะมีอุตสาหกรรมการแปรรูปโดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มทุเรียนแปรรูปเช่น ทุเรียนทอดทุเรียนแกะเนื้อทุเรียนแช่แข็งหรือกลุ่มฟรอเซน ในทุเรียนที่เราเรียกกันว่าทุเรียนห้องเย็นก็จะเข้ามาช้อนรับเป็นจำนวนมาก กรณีของข้อมูลเหล่านี้เนื่องจากในหลายปีที่ผ่านมาบรรดาที่ได้ดำเนินการแช่ไว้ในสต็อกก็หมดไปมีคำถามเหมือนกันนะครับว่าทุเรียนในแช่ไว้ได้กี่ปี3 ปีคุณภาพยังเหมือนเดิมครับถ้าห้องเย็นนั้นเป็นห้องเย็นที่มีคุณภาพนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อว่าแล้วอย่างกรณีข่าวสารที่ว่ากรณีของปีนี้เนี่ย มีคำกล่าวกันในกลุ่มชาวสวนว่า ทุเรียนปีนี้ให้ไว้ลูกให้มากลูกจะได้เล็กเพราะว่าปีนี้บริษัทไม่ซื้อลูกใหญ่ จริงๆแล้วอยากจะอธิบายข้อมูลว่าทุเรียนต้องเป็นทุเรียนที่เป็นมาตรฐานคุณภาพนะครับไปฟังกระแสตรงนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเราจะกลายเป็นตกหลุมพรางหรือเปล่าเพราะในปีที่ผ่านมาธุรกิจการส่งออกทุเรียนมันมี2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือส่งทุเรียนที่เป็นมาตรฐานครับ3กิโล4กิโล5กิโลครึ่งอันนี้ก็ส่งไปตลาดหนึ่งแต่มันมีอีกกลุ่มธุรกิจหนึ่งครับไปเอาทุเรียนตกไซส์กรณีของลูกเล็กแล้วก็ใส่ตู้เหมือนกันส่งไปที่ปลายทางจีนเหมือนกันแล้วก็ไปดั้มขายกันในราคาต่ำดังนั้นในกลุ่มเหล่านี้น่าจะเป็นกลุ่มผู้ที่ปล่อยข่าวออกมา เพื่อที่จะให้ได้รับต้นทุนซื้อในราคาต่ำแต่ได้ผลกำไรสูง ธุรกิจเหล่านี้คงต้องให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้ดูแลครับเราคงไปดูแลไม่ได้แต่เราอย่าไปหลงประเด็นตรงนี้นะครับมันอาจจะเป็นการ ลวงภาพให้เราเสียหายต่อรายได้ของเราก็ได้เช่นเดียวกันเพราะเราขายทุเรียนเนี่ยเราต้องขายทุเรียนมาตรฐานที่เป็นเกรดที่ได้ราคาอย่างน้อย ความต่างของราคาก็ต้องไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ5บาทถึง10บาทนี่คือประเด็นที่อยากจะฝากไว้กับมุมมองในด้านการผลิตการตลาดในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้นั่นคือประเด็นสาระที่เป็นมุมมองนะครับเกี่ยวกับการมองการผลิตการตลาดแต่เราต้องย้อนกลับมาดูเรื่องการผลิตครับ เบื้องต้นหลายท่านได้ตั้งคำถามว่าทำไมช่วงนี้ทุเรียนถึงแตกใบอ่อน หรือทำไมทุเรียนถ่ายใบหรือมันกำลังจะแตกใบอ่อน หรือทำไมทุเรียนขั้วแตกทำไมทุเรียนดอกร่วง พี่น้องเกษตรกรครับ ในคำถามแรกผมอยากจะให้ท่านย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นรายการที่เราได้อธิบายไว้แล้วว่าในตลอดฤดูที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นสัปดาห์ที่อุณหภูมิในช่วงเช้า หนาวที่สุด อุณหภูมินั้นอยู่ที่ 18 19 20 องศาเซลเซียสประกอบกับความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำมากอยู่ที่ประมาณ 58-59% ถึง 60% แสดงว่าเกิดการขาดน้ำอย่างรุนแรงและอุณหภูมิที่เย็น ภาวะเช่นนี้เป็นผลกระทบทำให้พืชชะงักการเจริญเติบโต หลังจากนั้นก็มีกระแสลมมาอีกเป็นตัวสนับสนุนเสริมทำให้เกิดการสูญเสียน้ำภายในต้น ดังนั้นคำตอบที่ผมกำลังจะตอบว่าทำไมทุเรียนถ่ายใบทำไมมังคุดถ่ายใบก็คือเกิดจากเหตุการณ์ตรงนี้ เหตุการณ์ตรงนี้เป็นเรื่องที่จะมีผลกระทบระยะยาวนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อจากสถานะที่ทุเรียนเจอสภาวะอาการถ่ายใบเจออาการเครียด นั่นหมายความว่าพี่น้องชาวสวนส่วนใหญ่ก็จะเริ่มที่จะมีการให้น้ำเพิ่มปริมาณน้ำเพิ่มการจัดการน้ำ ในขณะเดียวกัน หลังจากที่เราเพิ่มไปแล้วประมาณ1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์สิ่งที่จะเกิดติดตามมาก็คืออากาศที่ร้อนและก็ชื้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ภาวะการแตกใบอ่อนของไม้ผลของทุเรียนจะเกิดขึ้นภาวะการแตกใบอ่อนของมังคุดที่หลังจากออกดอกมาแล้วก็จะเกิดขึ้นอีกหนึ่งระลอก ก็เท่ากับว่าในส่วนของการแตกใบอ่อนจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์และนั่นหมายความว่าภาวะของการสลัดผลย่อมจะเกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นปฏิภาคกลับกันอย่างกรณีสวนใดก็ตามครับในช่วงหนาวเย็นและมีการให้น้ำอย่างเพียงพอพออากาศเริ่มฟื้นตัวก็ชะลอน้ำลงหรือในช่วงการจัดการน้ำที่ไม่ทำให้เคยเกิดดินแห้ง ก็จะกลายเป็นว่าเป็นแต่ผลดีอาการถ่ายใบก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อย ส่วนกรณีที่ให้น้ำไม่เพียงพอแล้วกลัวจะเกิดการแตกใบอ่อนแล้วเกิดการบังคับน้ำมาก คืออดการให้น้ำเพราะกลัวใบอ่อนท้ายสุดขณะนี้มีอาการถ่ายใบแต่การถ่ายใบเป็นสองลักษณะคืออาการใบกล้านด้วย ภาวะเช่นนี้กลับกลายเป็นผลเสียทันทีครับหลังจากที่แตกใบอ่อนเราก็จะเจอปัญหาวิกฤตการณ์ในเรื่องของ การสลัดผลนี่เป็นประเด็นที่น่าห่วงสำหรับในช่วง จากนี้ไปนะครับกับกรณีผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็นและเกิดจากการถ่ายใบก็จะเกิดการแตกใบอ่อนและก็สลัดผลนั่นเอง ประการต่อมา สิ่งที่ท่านต้องมองในอีกให้ความสำคัญมากก็คือ กรณีของเรื่องของน้ำ น้ำนั้นเป็นปัจจัยสำคัญนะครับถ้าเราให้น้ำไม่เพียงพอเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ผลผลิตเราได้ขนาดน้ำหนักได้เพราะฉะนั้นอย่างกรณีข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการไว้ผลจำนวนมาก แต่ปริมาณน้ำไม่เพียงพอมันก็จะกลายเป็นผลที่มีขนาดเล็กแล้วเราก็ต้องคำนวณตรงนี้ให้ชัดเจนว่าฤดูกาลนี้เราจะผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ได้อย่างไร เราจะต้องมองในเรื่องของปริมาณผลผลิตระยะเวลาการเก็บเกี่ยวความสามารถในการบริหารจัดการน้ำเพื่อที่จะให้ผลผลิตเหล่านี้มีคุณภาพเกี่ยวข้องกับการตลาดทั้งสิ้น ดังนั้นในส่วนของเดือนนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์บริษัท SCK ที่เรารู้จักกันในอดีตก็คือสปาโปรดักต์ก็ได้นำเอาผลิตภัณฑ์เข้ามาสนับสนุนรายการก็คือพลี323คีโตบีพลี323มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนสารอาหารให้เป็นพลังงานอย่างรวดเร็วอันนี้คือคุณสมบัติของพลี323ส่วนคีโตบีก็คือกลุ่มน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเราต้องใช้คู่กัน คือบางท่านก็ไปแยกนะครับจริงๆแล้วต้องใช้คู่กันเพื่อที่จะให้พลีส323ไปควบคุมไนโตรเจนและเปลี่ยนสารน้ำตาลให้เป็นพลังงานอย่างรวดเร็วแล้วก็พ่นไปในตำแหน่งเป้าหมายก็คือเรื่องของใบอ่อนเรื่องของผลอ่อนเพื่อที่จะให้เขาได้รับพลังงานอย่างเพียงพอนี่คือประเด็นที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราใน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ